บ้านพฤกษา 12 24 วาหลังมุม 4 นอน 2 น้ำ ประตูอลู สุขภัณฑ์เกรดดี ปูกระเบื้อง จัดเต็ม หลังนี้คุ้มเฉพาะลูกค้าเอ็มสุขแลนด์เท่านั้น ในหมู่บ้านนี้นะครับก็จะมีโรงเรียนแล้วก็จะมีนิติบุคคลนะครับคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับ เดินมาจากบ้านไม่ถึง 19 นะครับก็จะถึงตลาดเช้านะครับหาของกินสบายเลยครับสามารถเข้าออกได้ 2 ทางนะครับก็คือถนนรังสิตนครนายกนะครับและเส้นคลองหลวงนะครับผมในหมู่บ้านก็จะมีวินรถตู้สาธารณะนะครับเดินทางไปฟิวเจอร์ได้นะครับผมสวัสดีครับผมบอสเอ็มสุขนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ของเอ็มสุขแลนด์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของพวกเราด้วยครับตอนนี้เรามาอยู่กันบริเวณห้องนอนใหญ่ด้านล่างนะครับซึ่งบริเวณห้องนี้นะครับเราทำประตูอลูมิเนียมให้ห้องนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับการเป็นห้องนอนสำหรับใช้ทำธุรกิจก็ได้ตรงนี้คือบริเวณห้องโถงนะครับซึ่งบริเวณด้านหน้านะครับผมก็เป็นประตูอลูมิเนียมเช่นกันหน้าต่างทางด้านข้างนะครับที่ท่านเห็นทั้งสองบานสำหรับในห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับเราเลือกใช้สุขภัณฑ์คุณภาพดีนะครับของการักนะครับฝักบัวนะครับผมซึ่งเราจัดเต็มให้เราปูด้านข้างให้เต็มจนถึงฝ้าเลยนะครับห้องครัวชั้นหนึ่งจะมีเคาน์เตอร์ครัวปูเต็มนะครับ
Wow. Wow.
เบื้องในห้องนี้นะปูเต็ม2ด้านครับเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะครับการพักนะฮะเรามีการติดตั้งไฟประดับให้บ้านหลังนี้มี4ห้องนอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันทีละห้องครับห้องนอนห้องนี้นะครับมีระเบียงนะครับเราเปลี่ยนให้เป็นประตูอลูมิเนียมแล้วนะครับ
Wow.
ห้องน้ำชั้น2ก็จะกว้างกว่าห้องน้ำชั้น1นะครับสำหรับบริเวณหน้าบ้านนะครับตรงนี้ก็เป็นลานอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนะมีการแถมแท้งน้ำและปั๊มน้ำให้ด้วยครับผม
Wow.
ผู้สนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับคุณบอส 089-262-2822 คุณแยม 098-824-7490 นะครับขอบคุณที่รับชมครับ